ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ลูกค้าที่มาใช้บริการที่เป็นลูกค้าประจำนะคะ ให้ซองนี้มาค่ะเมื่อวานนี้นะคะ มาดูกันเซอร์ไพรส์มาก ตื่นเต้นนะคะ รีบฉีกซอง <laughs> แล้วรีบฉีกซองมาดูกันค่ะ ก็มีอะไรอ่ะก็เขาก็มีแบบมีการ์ดให้นุ้ยนะคะ นี่ลูกค้านะคะ นี่นะคะ Merry Christmas นะคะ Happy New Year Love นะคะ แล้วก็เป็นชื่อลูกค้านะคะ แล้วก็มีแอบนะคะ นี่มีเงินมาให้นุ้ยนะคะ นี่ทุกคนหนึ่งร้อยดอลลาร์ค่ะ โอ้ my god นะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนุ้ยมาหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน December เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีนี้ หกสิบเจ็ด แล้ว ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นของขวัญลูกค้าประจำนะคะ ดีใจมากทุกคน เริ่มต้นกับสิ่งดีๆ ในปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
แล้วแต่คน อาชีพนี้แหละค่ะที่ทำให้นุ้ยเนี่ยปลดหนี้ปลดสินนะคะใน เอ่อในส่วนที่นุ้ยเป็นหนี้นะคะกยศเนี่ยปิดหนี้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ดินที่นุ้ยซื้อเป็นของตัวเองนะคะ สี่สิบ ตารางวาที่ปากช่องนะคะ เป็นที่ดินโฉนดของนุ้ยเองนะคะ เป็นชื่อนุ้ยด้วยอาชีพนี้นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ support สนับสนุนครอบครัวของเราที่เมืองไทยได้ ส่งเงินให้น้องสาวทุกสัปดาห์ค่ะ ก็เผื่อน้องจะใช้จ่ายในบ้านซื้อกับคงกับข้าวให้พ่อนะคะ แล้วตัวนี้เองก็เช่าบ้านนะคะ จ่ายเงินนะคะ จ่ายเงิน นุ้ยไม่มีบ้านนะคะ ไม่ไม่ได้สร้างบ้านให้ที่ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่ายังยังไม่มีแผนตอนนี้นะคะ ก็เช่าไปก่อนสบายใจตรงนี้นะคะ ของเราก็เช่าไปก่อนให้เขาอยู่กันไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้มาเตรียมตัวทำงานกันค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเกือบกลางเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เร็วมากนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้ว เมื่อวานนี้ค่ะ ลูกค้านะคะ ที่มารับบริการนวดของนุ้ยเป็นลูกค้าประจำนะคะ มาหานุ้ยทุกๆ สอง สัปดาห์มาหานุ้ยครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อเดือนเอ่อช่วงเดือนกันยายนเนี่ย นุ้ยกลับไทยใช่ไหมคะ แล้วก็หยุดทั้งเดือนเลยนะคะ พอกลับมาพอเดือนธันวาคมเนี่ย ลูกค้าคนนี้มาหานุ้ยทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ทิปครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ไม่สิ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ดอลลาร์ทุกครั้งที่มาหานุ้ย แต่ว่าวันเมื่อวานนะคะ ให้นุ้ย หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แล้วก็บอก Happy Holiday Happy แบบ Merry Christmas นะคะ ก็ให้เงินนุ้ย หนึ่งร้อย ดอลลาร์เป็นทิปนะคะ ปกติแกจะมานวดกับนุ้ยเนี่ยเป็น hot stone นะคะ เก้าสิบ นาที นวดหินร้อนเนาะ เก้าสิบ นาทีทุกครั้งที่ให้เนี่ยก็จะให้ทิปแบบดีนะคะ ซึ่งตอน ตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็นลูกค้าประจำของนุ้ยไปแล้ว มาหานุ้ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วช่วงเดือนนี้แหละ เดือนธันวาคมก็ดูแลลูกค้าท่านนี้มาได้หนึ่งปีแล้วนะคะ เป็นลูกค้าประจำ เออ ลืมบอกไปนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนุ้ยเป็นครั้งแรกเนาะ นุ้ยอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ เป็นทำงานอาชีพคือ Licensed Massage Therapist หรือว่าทำงานนวดนะคะ เป็น เอ่อ นวดที่สปา ทำงานที่สปานะคะ ซึ่งมีคำถามนะคะ มี เอ่อ คุณพี่ท่านหนึ่งส่งเป็นคอมเมนต์มาถามว่าเลือกทำงานเนี่ยนุ้ยเลือกเจ้าของเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติเป็นฝรั่งนะคะ ที่ทำงานนุ้ยเนี่ยที่แรกใช่ไหมคะ ที่สปาเนี่ยที่รัฐเท็กซัส แต่ก่อนอยู่รัฐเท็กซัสเนาะ ก็ทำงานที่สปาฝรั่งนะคะ เป็นของฝรั่งเนาะ ได้ค่าจ้างไม่เยอะค่ะ ช่วงที่เรียนจบมาใหม่ๆ ได้ license ใหม่ๆเนี่ย ก็คือเหมือนเด็กใหม่เนาะ เขาให้เงินไม่เยอะ ได้ชั่วโมงละยี่สิบดอลลาร์เองทุกคน ช่วงนั้นน่ะ เออ ไม่มีประสบการณ์เนาะ แล้วก็ได้ค่าแรงนะคะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง แล้วก็ได้เงินทิป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือลูกค้าให้มาเท่าไหร่ก็รับเต็มไปเลย ไม่ต้องไปแชร์ใครนะคะ ตกอยู่ชั่วโมงละประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ทุกคนก็อันนั้นรวมทิปเนาะ ทำงานเกือบสองปีนะคะ ที่ ที่เท็กซัส แล้วก็ย้ายมาอยู่รัฐจอร์เจีย พอย้ายมาอยู่รัฐจอร์เจีย ที่ทำงานที่มาสมัครอีกเนี่ย เจ้าของก็เป็นฝรั่งนะคะ เขาก็รับนุ้ยเขาทำงานเลยนะคะ พอนุ้ยมีประสบการณ์จากรัฐเท็กซัสมาแล้วสองปีเนาะ เกือบสองปี เออ พอมาทำงานที่นี่เนี่ย ค่าแรงนะคะ เขาก็ให้นุ้ยเริ่ม เริ่มต้นเลยก็น่าจะอยู่ที่ สามสิบสอง ดอลลาร์ อันนี้คือค่าชั่วโมงนะคะ ยังไม่รวมทิปเนาะ พอทำงานไปสักประมาณ สาม เดือนหรือประมาณเท่าไหร่นี่แหละ เขาก็เรียกคุยนะคะ ให้เพิ่มเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ สามสิบห้า เกือบ สามสิบหก ดอลลาร์นะคะ ต่อหนึ่งชั่วโมง แล้วก็รวมทิปอีกนะคะ ก็ตกชั่วโมงนึงก็เฉลี่ยนะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งชั่วโมงการทำงาน นุ้ยทำงานวันละประมาณ เอ่อ สี่ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย แม็กซิมัมสุดแล้ว แล้วแต่ว่าลูกค้าจะ book หรือว่าจองนวดเราหรือเปล่านะคะ ก็คือมันก็มีแบบว่าวันที่ slow บ้างนะคะ มีสองคนบ้าง สามคนบ้าง แต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า แม็กซิมัมสุดๆเนี่ยไม่เกิน ห้า ชั่วโมงของนุ้ยเนาะ ก็ ห้า วันต่อ หนึ่งสัปดาห์นะคะทำงาน ก็มีวันหยุดสองวันนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงใช่ไหมคะ ใช้แรงแล้วก็ ต้องยืนนะคะ แล้วก็ ต้องมีความแข็งแรง นุ้ยก็ทำได้เท่านี้ แต่ถ้าใครทำเยอะก็ได้เงินเยอะไปนะคะ ก็แล้วแต่คน อาชีพนี้แหละค่ะ ที่ทำให้นุ้ยเนี่ยปลดหนี้ปลดสินนะคะ ใน เอ่อ ในส่วนที่นุ้ยเป็นหนี้นะคะ กยศเนี่ยปิดหนี้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ยังมีที่ดินที่นุ้ยซื้อเป็นของตัวเองนะคะ สี่สิบ ตารางวาที่ปากช่องนะคะ เป็นที่ดินโฉนดของนุ้ยเองนะคะ เป็นชื่อนุ้ย ด้วยอาชีพนี้นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ support สนับสนุนครอบครัวของเราที่เมืองไทยได้ ส่งเงินให้ น้องสาวทุกสัปดาห์ค่ะ ก็ให้ไม่ได้ให้เป็นเดือนนะคะ ให้เป็นสัปดาห์นะ เผื่อน้องจะใช้จ่ายในบ้านซื้อกับคงกับข้าวให้พ่อนะคะ แล้วตัวนี้เองก็ เอ่อเช่าบ้านนะคะ จ่ายเงินนะคะ จ่ายเงิน นุ้ยไม่มีบ้านนะคะ ไม่ ไม่ได้สร้างบ้านให้ที่ ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่า ยัง ยังไม่มีแผนตอนนี้นะคะ ก็เช่าไปก่อนสบายใจตรงนี้นะคะ ของเราก็เช่าไปก่อนให้เขาอยู่กันไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อยากได้ขาดเหลืออะไรน้องสาวเขาจะส่งข้อความมาเราเป็นพี่สาวก็ดูแลกันไปนะคะ บางทีหลานนะคะ หลานสาวที่เรียนอยู่นะคะ เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็ส่งไลน์มา เราเป็น เป็นอา support หลานได้นะคะ เข้าใจหลานว่ามีความลำบาก เราก็ต้องดูแลหลานด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบเป็นลูกเราโดยแบบโดยตรงนะคะ เขาเป็น ลูกหลานเราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ เขาไม่มีที่พึ่ง เขาก็ต้องพึ่งพาเรา อันนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะ รักเอ็นดูเขานะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่ได้หวังให้เขาแบบมาดูแลเรานะคะ เพราะเราไม่ได้พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา เราก็ต้องดูแลตัวเองเก็บเงินนะคะ ช่วยเหลือตัวเองยามแก่เฒ่าไปนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานได้ สี่ ปีแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย Licensed Massage Therapist นะคะ ที่อเมริกาเนี่ย เป็นอาชีพ เป็น <laughs> เอาลิ้นพันกัน <laughs> เป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บ ถ้าหากว่าใครทำไหวนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ หาข้อมูลแล้วก็ลงเรียนได้นะคะ ได้เลย นุ้ยเรียนทั้งหมด ห้าร้อย ชั่วโมงใช่ไหมคะ เรียนทั้งหมดน่าจะประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยทุกคน เรียนที่โรงเรียนที่รัฐเท็กซัสนะคะ เป็นโรงเรียนสอนนวดเลย แล้วก็ พอเรียนจบ ก็ต้องสอบ เอ็ม เบรก นะคะ สอบให้ผ่านนะคะ เรื่องของการนวดนี่แหละค่ะ โรงเรียนสอนอะไรมานะคะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเอาเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยไปสอบ สอบเสร็จก็ขอ license นะคะ เอาผลสอบจากโรงเรียนแล้วก็ เอ็ม เบรก เนี่ยไปขอ license นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเก็บเตียงนะคะทำความสะอาดให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ จะถ่ายทำตอนนวดลูกค้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูนุ้ยเก็บเตียงไปแล้วกันค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ